สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ สอง สิงหาคมนะครับเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพเมื่อวานนี้นะครับภาพเมื่อวานก็เป็นการปรับตัวขึ้นมานะครับตอน สองทุ่มสามสิบนะมันมีแรงขายลงมาบ้างแต่ว่าถ้าดูแนวโน้มเลยนะครับก็ยังมีโอกาสจะเป็นยก high ยก low กลับแบบนี้นะครับถ้าตราบใดไม่ทำ low ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดห้าสอง นะครับภาพก็ยังเป็นการยก high ยก low นี้ขึ้นมานะครับแนวที่มีโอกาสปรับขึ้นก่อนที่จะพักนะมันจะอยู่ประมาณโซนประมาณ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ไป หนึ่งเจ็ดแปดห้า โดยประมาณนะครับอาจจะมีสัญญาณพักอีกทีแต่เบื้องต้นน่าจะขึ้นไปก่อนนะครับทีนี้เราไปดูนะครับภาพล่าสุดกันนะครับอันนี้เมื่อคืนนะครับ XAU ถ้า สองทุ่มสามสิบ ยังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดหกห้า ได้นะครับยังพอลุ้นมาทาง เจ็ดห้า เจ็ดแปด แปดสิบ บวกนะครับภาพที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเช้าเนี่ยเขาไล่ขึ้นมานะครับแปดสิบ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะมีย่อนะเดี๋ยวเราไปดูภาพลองๆกันนะครับสมาชิกติดตรงไหนพิมพ์ไว้นะครับเพราะว่าคาดว่ามันจะขึ้นได้อีกหน่อยนึงนะครับถ้าใครจะบายเพิ่มก็เอาให้ต่ำๆไว้นะครับหนึ่งใกล้ๆหนึ่งเจ็ดอันนี้อันนี้เป็นภาพเดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นภาพของเมื่อคืนนะเมื่อคืนตอนที่ย่อเนี่ยนะครับคุณ เอ็ม เจ ถามว่าบายได้ตรงไหนนะเมื่อคืนเราน่าจะบายกันแถว หนึ่งเจ็ดหกหกหกห้า นะครับถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดห้า ค่อยปิดนะครับถ้าผ่านก็ถือไปทาง แปดสิบ นะเมื่อเช้าไป แปดสิบ นะครับน่าจะได้ถือมานะครับคนอื่นเช้านี้มีของคุณพลอยนะครับคุณพลอยถามว่าบายตรงไหนได้นะครับคือตอนที่คุณพลอยถามเนี่ยมันวิ่งขึ้นมา แปดสิบ แล้วนะครับก็ควรให้มันย่อหน่อยนะครับถ้าเราจะเทรดสั้นจริงนะครับที่ผมบอกตรงนี้ไปว่าคาดว่าเช้านี้จะยังขึ้นไปทาง แปดสองแปดสี่ ก่อนนะครับจะยังย่อไม่มากนะถ้าถ้าย่อมาใกล้ๆ เจ็ดแปด เจ็ดหก เนี่ยพอจะบายได้นะครับแล้วก็ถ้าถือยาวอาจจะยังไม่ได้นะครับแนวที่มีโอกาสจะไปติดนะครับอยู่ประมาณ แปดห้า เดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปแล้วมันติดมามันอาจจะย่อลึกนะครับถ้าเราเข้าตอนตอนเช้าเนี่ยนะครับมันก็ได้สั้นๆเองนะครับแต่ถ้าใครเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนะอย่างของคุณอ่าอย่างของคุณ เอ็ม เจ เนี่ยถ้าเข้ามาแต่ หกหก โอเคนะครับมันก็มาถึง แปดแปดศูนย์ มันก็ประมาณสักสิบสี่เหรียญใช่ไหมครับมันก็โอเคอยู่อ่าถ้างั้นเราไปดูภาพเช้านี้กันนะภาพเช้านี้นะฮะล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด โดยประมาณนะครับก่อนหน้านี้ถ้าเรามองการเคลื่อนที่ลงมานะมันลงแบบนี้ครับลงแล้วมันมีเด้งใช่ไหมครับแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยเราตี trend line ให้ผ่าน high ตรงนี้มานะครับไล่ความชันหัวถึงหัวเนี่ยครับตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยมีโอกาสไม่ผ่านนะครับแล้วก็ถ้ามองไปทางซ้ายเนี่ยมันจะมีหัวตรงนี้ด้วยนะฮะ ชุดที่ลงมาก่อนหน้าแล้วเป็นวินเด้ง ชุดนี้เป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ หนึ่ง เจ็ด แปด แปดโดยประมาณนะครับ แสดงว่าโซนนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะ นะครับ ถ้าเรามองขึ้นอยู่ เราก็ไม่ควรนะครับ เราก็ไม่ควรจะไล่ราคานะครับ ก็ควรให้เขาย่อลงมาก่อน ทีนี้ผมอยากให้ดู dollar index ประกอบหน่อยนะครับ dollar index ตอนนี้ นะครับเช้านี้เหมือนจะเด้ง แต่ถ้าดูแนวโน้มเนี่ย dollar index น่าจะยังลงต่อได้นะครับ นะครับ ถ้าเราเทรดมาก่อนหน้านี้ dollar index มันเป็นทิศทางขึ้นมาพักใหญ่ๆแล้วก็จะมีสัญญาณพักลงมา ถ้านับวันเนี่ยก็ นะครับมากกว่ามากกว่าสาม สามวันสามอาทิตย์ทำการนะครับ นะลักษณะก็ลงแบบนี้ครับลงและมีเด้งนะครับ และลงนะดูแล้วเนี่ยมันมันยังลงไม่สุด นะครับ ถ้าดอลลาร์ยังลงไม่สุด นะครับ คาดว่าจะมีลงมาต่อได้นะ ถ้าเราวัดเทียบลงมาแบบนี้นะ ให้ตรงนี้เป็น เท่าหนึ่งครับ แล้วก็วัดไปที่เด้ง ถ้าเป็นอักษรจะเป็นขึ้น E ขึ้น B หรือเป็นขึ้น C ลงมา ไอชุดเนี้ยอาจจะยังไม่จบนะ มีโอกาสจะลงมาถึง หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า หรือว่า หนึ่งศูนย์สี่ กลมๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ฝั่งที่จะ พุ่งขึ้นอยู่ก็คือถ้าไปดูตอนนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นแนวโน้มหลักอยู่ ก็จะเป็น อี ยู จี ยู นะครับ อันนี้รวม XAU ด้วย เพราะว่า เราเทรดนะครับเทียบกับ ยู เอส ดี ถ้า ยู เอส ดี โดยเรามองผ่านดอลลาร์ index นะถ้า ยู เอส ดี มันอ่อนค่ามากๆนะครับ มันจะส่งผลดีกับพวกนี้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู XAU ล่าสุดนะ XAU ล่าสุดนะครับ เราพิจารณาตั้งแต่ low หนึ่งหกแปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เราก็จะลองวัดเทียบดูว่าก่อนหน้านี้มันมี ยก high ยก low ก็ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ยก high ยก low นะครับ วัดเทียบขึ้นมานะครับ ก็เอามาวางที่ low ที่ยก ถ้าเป็นสัดส่วนนี้มันขึ้นมาแล้วร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ มีโอกาสจะขึ้นมาถึงร้อย ร้อยยี่สิบสามจุดหกหรือว่าร้อยสามสิบแปดจุดสองนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณหนึ่งเจ็ดแปดสาม หนึ่งเจ็ดเก้าสองโดยประมาณนะครับ ก็มีทิศทางขึ้น แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะ มันอาจจะมีติดนะครับ ในภาพลองๆน่าจะตอบเราได้ว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะ เราเห็นว่ามันมียก high ยก low เล็กๆตรงนี้นะครับ เอา low สุดท้ายเลยครับ ตรงนี้ low ของเมื่อคืน เปลี่ยนไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็เราจะเห็นสัญญาณประมาณนี้นะ ก่อนหน้านี้มันขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อยก high ยก low ยก high จริงๆชุดชุดที่ใกล้สุดก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ถ้าเราใช้ wave สำเร็จประกอบเลยนะ insert นะครับ object มาที่ Elliott นะฮะ มาที่ motif นะ มีโอกาสจะเป็น trading นะครับ หนึ่ง สองเนี่ย มีโอกาสเป็นสามเนี่ย ชุดนี้ถ้าย่อมาสี่ไม่หลุด มันก็ขึ้นห้าแบบนี้ นะครับ ก็ ชุดที่ buy เมื่อคืน ถ้าเราวัดย่อนะ เหตุผลที่ buy แถวหกห้าหกเพราะว่า แนวย่อมันอยู่โซนนี้แหละนะครับหกห้าหก ถ้ามันย่อไม่หลุด low นะหนึ่งเจ็ดหกสี่มันจะขึ้นต่อ นะครับ เราก็จะวัดตรงนี้ขึ้นมา เป้าหมายนะครับ เทียบสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แล้วมาวาง low ที่ยกนะ เพิ่งจะขึ้นมา หนึ่งร้อยสาม แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ย่อ ถ้าลักษณะการย่อตรงนี้นะครับ ไม่ลงมาซ้อน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม นะ ผมคาดว่ามันจะมีขึ้นอีกชุดหนึ่ง มีโอกาสขึ้นไปตรงนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านตัว แปดสิบทีมาเจอแถว แปดสิบสาม หรือ แปดสิบหก นะครับ แต่ในภาพใหญ่กว่ามันอาจจะอาจจะขึ้นถึง เก้าสิบ เลยนะครับ ถ้าใครเพิ่งจะ buy ไปนะครับ เราก็ลองถือดูก่อนละกันนะครับ มันอาจจะมีแรงขายลงมา แต่ถ้า แรงขายยังลงมาไม่ซ้อน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ย มันมีโอกาสจะขึ้นไปต่อได้ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าใคร buy มาต้นทุนดีๆเมื่อคืนนะ หนึ่งเจ็ดหก ลองถือดูก่อนครับ นะครับ แต่ถ้า เเราไปไล่ราคาเนี่ย นะครับ ถ้าเขาเด้งไปรอบหน้าไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดแปดสอง นะครับ อาจจะต้องปิดก่อน เพราะว่ามันอาจจะมีย่อทีหนึ่งนะครับ ไอเดียของ XAU ภาคเช้านะ มองว่ามันจะเป็นภาคเล็กๆ แล้วก็ขึ้นต่อได้ชุดในภาคบ่าย นะครับ ระหว่างที่เราเทรดอยู่ ถ้าเราดู dollar index ประกอบหน่อยก็น่าจะดีนะครับ ถ้า dollar index มันมีแรงขายลงมาเนี่ย XAU น่าจะเด้งกลับทันที นะครับ ถ้าตอนนี้เลยนะ แนวย่อมัน มันย่อลงมานะครับ วิธีการวัดนะ เราจะวัดจาก low สองกับ high สามนะครับ ก็อาจจะมีย่อได้อีกหน่อยนึงนะครับ แถว เจ็ดห้า นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดสี่เนี่ย ถ้าย่อลงมายังพอเสี่ยงรับ buy ได้นะ นะครับ stop loss เนี่ยอาจจะถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า เลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ ไอเดียของ XAU ภาคเช้าประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ